Get her!
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กกมกล้องเกมมิ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีคลิปดีๆมาฝากอีกเหมือนเดิม คลิปวันนี้จะเป็นคลิปสาธิต การบิ้วชุดสายถึกนะฮะ โดยการเพิ่มเกราะให้ตัวละคร ด้วยการใช้ Armadillo Mod นะฮะ นี่คือชุดที่ผมใช้สาธิตในวันนี้นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปเอา Blueprint ของ mod Armadillo มาก่อนนะฮะ ซึ่ง Blueprint ของ Armadillo ไปเอาตรงไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะฮะ เมื่อได้ Blueprint มาแล้วมันก็จะพร้อมให้เราใช้งานการ craft ได้เลยนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้คือ Armadillo ที่ผม craft เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว การ craft มันจะสุ่มสีมาให้นะฮะตั้งแต่สีขาว สีเขียว สีฟ้า หรือสีม่วง ในกรณีที่ผมทำคลิปสาธิต บิ้วชุดสายถึกเนี่ยผมจะใช้แต่สีม่วงเท่านั้นนะฮะ ส่วนสีเหลืองในระดับ Legendary เนี่ยผมยังไม่เคยได้นะฮะ อุปกรณ์แต่งกายสีเหลืองในระดับ Legendary เนี่ยมันจะให้เราสามารถใส่ mod ได้หลาย mod นะฮะ อย่างเสื้อตัวนี้ก็สามารถใส่ mod ได้ 4 ช่อง พวกอุปกรณ์แต่งกายพวกนี้เนี่ยที่เป็นสีเหลืองในระดับ Legendary เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปเอาทีหลังนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ ไปเริ่มแรกเดี๋ยวเราไป craft Armadillo กันก่อนฮะ นี่นะฮะ เมื่อได้ blueprint มาแล้วก็ craft เลย Armadillo ที่ผมต้องการเฉพาะสีม่วงเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ craft ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีม่วงตามจำนวนที่ต้องการนะฮะ นี่คือ Armadillo นะฮะที่ผม craft มาทั้งหมด ที่มีป้ายสีเหลืองบอกว่าใหม่นั่นคือ Armadillo ที่เรา craft มาเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างโชคดีเลยล่ะ เมื่อกี้ที่เรา craft เราได้ Armadillo สีม่วงมาถึง 5 ชิ้นนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์แต่งกายที่ผมจะใช้กับ Armadillo เนี่ย ช่องใส่ mod ทั้งตัวเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 15 ช่องนะฮะ ดังนั้นผมต้องการ Armadillo สีม่วงทั้งหมด 15 ชิ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพียงพอแล้วนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเอา mod ใส่ชุดกันดีกว่า เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าหลังจากใส่ mod Armadillo ทั้งตัวแล้วเนี่ย เกราะเราจะได้เท่าไหร่ ก่อนทำการใส่เกราะผมมีอยู่ 862 นะฮะ เริ่มจากชิ้นแรกเอาเสื้อก่อนแล้วกัน ใส่ไปเลยฮะ ใส่ให้ครบทุกช่อง ต้องระวังเอาไว้นิดหนึ่งนะฮะ mod ที่เราใส่กับเครื่องแต่งกายเนี่ย ถ้าเราถอดออกมันจะหายไปเลยนะฮะ ต้อง craft ขึ้นมาใหม่ ต่อไปหมวก หมวกใส่ได้ 3 ชิ้น ต่อไปชุดเสื้อนอก ใส่ได้3ชิ้น ต่อไปอุปกรณ์บนใบหน้า ใส่ได้2ชิ้น ต่อไปกระโปรงใส่ได้2ชิ้น ต่อไปรองเท้าใส่ได้2ชิ้น เอาล่ะ ตอนนี้เราใส่ Armadillo ทั้งตัวแล้วนะฮะ 15-16 ชิ้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เกราะทั้งหมดเท่าไหร่ อือหือ 4,926 โคตรเยอะ จากเมื่อกี้ 800 กว่านะฮะ พุ่งขึ้นมา 4,900 ตีเป็น 5,000 เลยแล้วกัน ถึกสุดๆ ควายจะเรียกพี่ไหมเนี่ย <laughs> เครื่องแต่งกายบางชิ้นเนี่ยมันสามารถที่จะใส่หมดได้ถึง 6 ช่องนะฮะ ถ้าใครโชคดีก็หาได้นะฮะ ดังนั้นถ้าเราใส่ Armadillo ทั้งตัว อาจจะได้เกราะถึง 6,000 เลยด้วยซ้ำ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองความถึกกันหน่อย อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะฮะ คือหลักๆเนี่ย Armadillo มันจะกันอาวุธประเภทยิงนะฮะ ถ้าเป็นอาวุธระยะประชิด ก็ยังตีเราเข้าหนักอยู่นะฮะ แล้วก็อาวุธที่มีสถานะต่างๆ เช่นช็อตไฟฟ้าหรือไฟไหม้เนี่ย หรือติดพิษเนี่ย Armadillo มันกันไม่ได้นะฮะ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ
You fucking cunt! You killed them!